รุ่นนี้นะคะพี่เป็นชุดเดทนะคะพี่เป็นเดทผ้าฝ้ายผสมลินินค่ะพี่ ทรงสวยและผ้าสวยมากๆบอกเลยรุ่นนี้ลูกค้าสีฟ้านะคะเป็นโทนสีฟ้าเดินหน้าต้องใช้ สีคือสดใสมากตัวนี้นะงานเป็นคอปกนะคะพี่แล้วก็กระดุมตรงนี้แกะได้จริงทุกเม็ดเลยค่ะพี่แขนนะพี่ใส่สบายเป็นแขนในตัวพี่ไม่ต้องกลัวเลยงานเป็นของสาวอวบตัวนี้นะคะพี่จะทำแบบนี้กระเป๋าข้างๆไว้ให้เก๋ๆนะคะพี่สวยมากๆส่วนด้านหลังนะคะพี่ ก็พิมพ์ลายให้สวยๆเลยผ้าฝ้ายผสมลินินนะคะพี่ตัวนี้เนื้อผ้าของเขาไม่มีซับในและผ้าไม่ยืดนะคะพี่ทรงสวยมากๆตัวนี้รุ่นนี้อกหน้าผ้าสี่สิบหกนิ้วนะคะพี่ความยาวชุดสี่สิบห้านิ้วค่ะเป็นทรงสุภาพนะคะพี่ปิดเข่าลงมานะตัวนี้แนะนำอกตั้งแต่สามสิบแปดขึ้นไปค่ะพี่ใส่สวยจะอกเล็กใส่กว่านี้ก็ใส่สวยนะคะพี่ดูทรงนะเป็น feel ใส่สบายๆรุ่นนี้หนูขอให้โปรพี่นะ อยากให้ลูกค้าใส่สวยเลยเอาไปแค่สองสามเก้าเท่านั้นรุ่นนี้หนูให้แค่สองสามเก้านะคะพี่ฟังสีที่พูดเป็นหลักค่ะเวลาพี่สั่งพิมพ์ตามสีที่พูดนะคะขอคนเข้าใจนะเราไลฟ์อยู่กับแสงนะสีอาจจะมีอ่อนมีเข้มกว่าในกล้องอยู่ที่แสงและอยู่ที่กล้องของพี่ขอคนเข้าใจนะคะเดี๋ยวเราจะมีรหัสไว้ตรงหัวตรงนี้ค่ะพี่ถ้าพี่จะสั่งย้อนหลังพี่พิมพ์รหัสและตามด้วยสีให้ด้วยพี่จะได้ของที่ตรงแบบเลยค่ะสำคัญอย่าลืมจำรหัสให้ได้นะคะพี่ถ้าพี่จะรับสีนี้พี่พิมพ์ว่าสีฟ้านะเป็นโทนสีฟ้าแบบนี้ค่ะสวยๆแบบนี้เลยให้พี่แค่สองสามเก้าเท่านั้นอกหน้าผ้าห้าสิบนิ้วความยาวชุดอยู่ที่สี่สิบห้านิ้วนะคะพี่ทรงสุภาพเลยสองสามเก้าเท่านั้นค่ะสีฟ้านะ สีต่อไปนะคะพี่ถ้าพี่จะรับสีนี้พี่พิมพ์ว่าสีน้ำตาลนะคะพี่ตัวนี้ขอเรียกสีน้ำตาลลายแบบนี้นะสองสามเก้าพอผ้าสวยและทรงสวยมากๆเลยสีสุดท้ายค่ะพี่ถ้าพี่จะรับตัวนี้พี่พิมพ์ว่าสีชมพูนะคะพี่จะเป็นแบบนี้นะชมพูแบบออกแดงๆมาผสมกันอย่างนี้นะคะพี่สวยๆแบบนี้เลยหนูให้พี่แค่สองสามเก้าเท่านั้นค่ะค่าส่งยี่สิบเก้าบาทเหมาจ่ายเป็นแบบพร้อมโอนจะรับกี่ตัวก็ไม่บวกเพิ่มค่ะพี่รุ่นนี้นะคะพี่เป็นชุดเดทนะผ้าดีมากๆค่ะพี่ฝ้ายผสมลินินอกหน้าผ้าห้าสิบอกอกหน้าผ้าสี่สิบหกนิ้วความยาวชุดสี่สิบห้านิ้วค่ะพี่ให้พี่พิเศษแค่สองสามเก้าเท่านั้นค่ะถ้าพี่จะรับสีนี้พี่พิมพ์ว่าสีชมพูนะคะพี่เป็นโทนแบบนี้นะอันนี้ขอเรียกชมพูนะคะ สีต่อไปค่ะพี่ถ้าพี่จะรับสีนี้พี่พิมพ์ว่า สีต่อไปค่ะพี่ถ้าพี่จะรับสีนี้พี่พิมพ์ว่าสีน้ำตาลนะคะพี่เป็นโทนแบบนี้นะ สวยๆแบบนี้เลยหน้าผ้าสี่สิบหกความยาวชุดสี่สิบห้านิ้วค่ะพี่ไม่สั้นเกินไม่ยาวเกินเป็นทรงสุภาพนะสีน้ำตาลและสีสุดท้ายนะคะพี่เป็นโทนสีฟ้าแบบนี้เก็บได้เก็บเลยสีฟ้าเดินหน้าต้องใช้แน่นอนให้พี่พิเศษแค่สองสามเก้าเท่านั้นผ้าดีและทรงสวยมากๆค่ะพี่เอาไปแค่สองสามเก้าจ้า รุ่นนี้นะคะพี่เป็นชุดเดทนะคะพี่เป็นเดทผ้าฝ้ายผสมลินินค่ะพี่ ทรงสวยและผ้าสวยมากๆบอกเลยรุ่นนี้ลูกค้าสีฟ้านะคะเป็นโทนสีฟ้าเดือนหน้าต้องใช้ สีคือสดใสมากตัวนี้นะงานเป็นคอปกนะคะพี่แล้วก็กระดุมตรงนี้แกะได้จริงทุกเม็ดเลยค่ะพี่แขนนะพี่ใส่สบายเป็นแขนในตัวพี่ไม่ต้องกลัวเลยงานเป็นของสาวอวบตัวนี้นะคะพี่จะทำแบบนี้กระเป๋าข้างๆไว้ให้เก๋ๆนะคะพี่สวยมากๆส่วนด้านหลังนะคะพี่ ก็พิมพ์ลายให้สวยๆเลยผ้าฝ้ายผสมลินินนะคะพี่ตัวนี้เนื้อผ้าของเขาไม่มีซับในและผ้าไม่ยืดนะคะพี่ทรงสวยมากๆตัวนี้รุ่นนี้อกหน้าผ้าสี่สิบหกนิ้วนะคะพี่ความยาวชุดสี่สิบห้านิ้วค่ะเป็นทรงสุภาพนะคะพี่ปิดเข่าลงมานะตัวนี้แนะนำอกตั้งแต่สามสิบแปดขึ้นไปค่ะพี่ใส่สวยจะอกเล็กใส่กว่านี้ก็ใส่สวยนะคะพี่ดูทรงนะเป็นฟิลใส่สบายๆรุ่นนี้หนูขอให้โปรพี่นะ อยากให้ลูกค้าใส่สวยเลยเอาไปแค่สองสามเก้าเท่านั้นรุ่นนี้หนูให้แค่สองสามเก้านะคะพี่ฟังสีที่พูดเป็นหลักค่ะเวลาพี่สั่งพิมพ์ตามสีที่พูดนะคะขอคนเข้าใจนะเราไลฟ์อยู่กับแสงนะสีอาจจะมีอ่อนมีเข้มกว่าในกล้องอยู่ที่แสงและอยู่ที่กล้องของพี่ขอคนเข้าใจนะคะเดี๋ยวเราจะมีรหัสไว้ตรงหัวตรงนี้ค่ะพี่ถ้าพี่จะสั่งย้อนหลังพี่พิมพ์รหัสและตามด้วยสีให้ด้วยพี่จะได้ของที่ตรงแบบเลยค่ะสำคัญอย่าลืมจำรหัสให้ได้นะคะพี่ถ้าพี่จะรับสีนี้พี่พิมพ์ว่าสีฟ้านะเป็นโทนสีฟ้าแบบนี้ค่ะสวยๆแบบนี้เลยให้พี่แค่สองสามเก้าเท่านั้นอกหน้าผ้าห้าสิบนิ้วความยาวชุดอยู่ที่สี่สิบห้านิ้วนะคะพี่ทรงสุภาพเลยสองสามเก้าเท่านั้นค่ะสีฟ้านะ สีต่อไปนะคะพี่ถ้าพี่จะรับสีนี้พี่พิมพ์ว่าสีน้ำตาลนะคะพี่ตัวนี้ขอเรียกสีน้ำตาลลายแบบนี้นะสองสามเก้าพอผ้าสวยและทรงสวยมากๆเลยสีสุดท้ายค่ะพี่ถ้าพี่จะรับตัวนี้พี่พิมพ์ว่าสีชมพูนะคะพี่จะเป็นแบบนี้นะชมพูแบบออกแดงๆมาผสมกันอย่างนี้นะคะพี่สวยๆแบบนี้เลยหนูให้พี่แค่สองสามเก้าเท่านั้นค่ะค่าส่งยี่สิบเก้าบาทเหมาจ่ายเป็นแบบพร้อมโอนจะรับกี่ตัวก็ไม่บวกเพิ่มค่ะพี่รุ่นนี้นะคะพี่เป็นชุดเดทนะผ้าดีมากๆค่ะพี่ฝ้ายผสมลินินอกหน้าผ้าห้าสิบอกอกหน้าผ้าสี่สิบหกนิ้วความยาวชุดสี่สิบห้านิ้วค่ะพี่ให้พี่พิเศษแค่สองสามเก้าเท่านั้นค่ะถ้าพี่จะรับสีนี้พี่พิมพ์ว่าสีชมพูนะคะพี่เป็นโทนแบบนี้นะอันนี้ขอเรียกชมพูนะคะ สีต่อไปค่ะพี่ถ้าพี่จะรับสีนี้พี่พิมพ์ว่า สีต่อไปค่ะพี่ถ้าพี่จะรับสีนี้พี่พิมพ์ว่าสีน้ำตาลนะคะพี่เป็นโทนแบบนี้นะ สวยๆแบบนี้เลยหน้าผ้าสี่สิบหกความยาวชุดสี่สิบห้านิ้วค่ะพี่ไม่สั้นเกินไม่ยาวเกินเป็นทรงสุภาพนะสีน้ำตาลและสีสุดท้ายนะคะพี่เป็นโทนสีฟ้าแบบนี้เก็บได้เก็บเลยสีฟ้าเดือนหน้าต้องใช้แน่นอนให้พี่พิเศษแค่สองสามเก้าเท่านั้นผ้าดีและทรงสวยมากๆค่ะพี่เอาไปแค่สองสามเก้าจ้า